ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้ห้าเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง มื้อนี้ Naihoi-Sunjon พาพี่พาน้องมาที่ บ้านโพนทองครับตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับงัวแม่ท้องครับ สวยๆงามๆครับทั้งหมดสี่แม่ครับพี่น้องนี่ เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับ อ่าครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้ครับมาพบพี่ป๋อง
ครับผมปอกันเหมือนเดิมครับ
อีกครั้งเนาะเนี่ย อ่าโอเค
กติกายังเหมือนเดิมนะครับเด้อ
เหมือนเดิมเนาะอ่าโอเคอ่าพี่น้องกติกาเหมือนเดิมครับซื้องัวรุ่นทองพี่น้องหนึ่งสิทธิ์
ครับ
กับอ่าหนึ่งสิทธิ์นะครับก็คือสิทธิ์หนึ่งก็คือซื้องัวจากคอกเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นจะเอาเบอร์โทรพี่น้องไว้แล้วก็เอามาลุ้นทองครับพี่น้อง หนึ่งสลึงสามเส้นครับแล้วก็มีหมอของเขาแล้วก็มีจักรยานครับพี่น้อง สิ้นปีครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องสำหรับโปรโมชั่นทั้งคอกเพิ่นครับพี่น้อง
หำหำหัวบ่นะ
อ่ะคุณพี่มีทั้งหมด สี่แม่เนาะ
มีทั้งหมด สี่แม่ครับ
อ่ะ
ท้องสอง
ทองสอง
ครับผสมสองครับใบหลอดครบหมดครับ
ผสมแล้วสองเนาะใบหลอดครบครับพี่น้องอ่ะนี่มีทั้งหมด
ครับ
สี่ตัวสี่แม่ครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะสำหรับคนที่หางัวทองหรือว่าเป็นหางัวแม่บอกเขาคอกเขาฟาร์มอ่ะคลิปนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคุณพี่เริ่มตัวแรกเลยครับ
ครับ
เป็นตัวนี้เนาะ
ตัวนี้แม่แยกลูกได้สองอาทิตย์ครับ
อ่ะแม่แยกลูกเนาะครับเนาะแยกได้สองอาทิตย์แล้ว
ครับ ครับผสมพริกแดงเรียบร้อยครับ
อ่ะผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเอก
เนื้อหนังดีครับ
นี่พี่น้องอ่ะเบิ่งลำตัวเพิ่นก่อนพี่น้องนี่
ร้อยสี่สิบหกบวกครับ
ร้อยสี่สิบหกบวกพี่น้องเป็นงัวที่ว่า ลำตัวเงาวพี่น้องแข้งขาดีเนื้อหนังดีพี่น้อง
ครับน้ำใจน้ำล้างง่างครับ ครับ
อ่านี่เบิ้งพี่น้องตัวแรกของคอกเพิ่นนะครับตัวนี้ตำหนิมีบ่คุณพี่
ตำนี้ผมมีพ่อหมองเลยครับ
บ่มีตำหนิเนาะอ่ะพี่น้องเบิ่งโอ้เป็นงัวถือว่าโครงสร้างดีเนื้อหนังดีครับ
ครับ เชื่องนี่ครับพวกพวกนี้มาตรฐานเรื่องเชื่องครับ
เชื่องดีครับแล้วก็เบิ่ง
บทครบเครื่อง
น้ำไต้น้ำล่างงามพี่น้อง
ยืนลูกยืนเอ
มาเพิ่นประกันตำหนิประกันแข้งขาให้เด้อครับเด้อแต่ว่าตัวนี้คือสถานะครับผสมยี่สิบหกเดือนสาม
อ
หกสี่ครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้วันที่ห้ากะผสมมาได้ประมาณสิบมื้อพี่น้องนี่ครับพี่น้อง อ่านี่เอาไปรุ่นเอาครับ
ย่างไทย ย่างไทยรอบๆดีๆนะครับเป็นเบื้องคักข้างหลังข้างหลังเป็นเมืองคักเนี่ย
อ่านี่ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเพิ่นยาง อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งถ่ายงัวในจักหน่อยพี่น้อง
อันนี้ครับ
เป็นงัวถือว่าหนาเลิกพี่น้อง มัดกล้ามมัดเนื้อหลายครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นใหญ่ๆหนาๆเลย
ราคากับบ่แรงกับบ่เบาครับ
อ่ะคุณพี่เพิ่นมีลูกจักโตแล้วครับนี่
มีลูกสองโต้ละมั้งครับคันบ่ผิดเด้
อ่า ลูก มีลูกผ่านการมีลูกมาแล้วสองตัวพี่น้องโตที่สามน้ำทองครับนี่เอาไปรุ่นเอาผสมพริกแดงพี่น้อง
ครับ เพราะว่า ผมซื้อมานี่ ผมซื้อแม่ลูกมาครับ ผมขายลูกมันสามหมื่นกว่าบาทครับลูกเถอะ
อ๋อ อ๋อขายขายลูกออกไป
ครับ
กะเหลือแม่มาผสมเนาะ
ครับก็ขึ้นเลยทับเลยครับ
อ่านี่พี่น้องนี่เบิ้งถ่ายถ่ายใหญ่ถ่ายเก่งแห้งครับตัวนี้แล้วก็ลำตัวดีเนื้อหนังดีครับหนังดีครับพี่น้อง นี่ครับผสมพริกแดงครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่ง ไว้ได้ประมาณสิบมือครับพี่น้องผสมยี่สิบหกเดือนสามครับใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่เบื้องหลังเบื้องพี่น้อง
งัวทับอยู่นะผมนี่นะครับ
นี่เพิ่นทับเองเด้อพี่น้องเด้อประกันตำหนิประกันแข้งขาให้ทุกอย่างครับอ่านี่พี่น้องเอาไปรุ่นเอาราคาเอาไปรุ่นนี่เปิดไว้หลายปานใดคุณพี่
เปิดไปหาสิบสามครับเบาๆครับ
อ่าพี่น้องห้าหมื่นกับสามพันบาทครับพี่น้อง
ราคานี่ไปท่านกับท่านผมว่ามันง่ายแม่นะครับแต่สื่อไปเลี้ยงครับ
นี่ครับพี่น้อง
เชื่องครับ
ห้าหมื่นกับสามพันบาท
ไปรุ่นเอาครับไปรุ่นเอา
กับความสูงร้อยสี่สิบหกบวกครับงัวดีบ่มีตำหนิแข้งขาดีครับถ่ายเก่งแห้งตัวนี้ครับพี่น้อง ห้าหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องราคาตั้งไว้ต่อรองได้นะคุณพี่เนาะ
น้อยๆครับน้อยๆ
อ่าต่อรองได้น้อยๆเพิ่นว่าอ่าพี่น้องผสมได้สิบมือครับพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับ งัวตัวนี้ถือว่าเนื้อหนังดีพี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับนี่ตัวแรกของขอกพี่ป๋องเพิ่นครับอ่าเขาไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับ
ตัวที่สอง
อ่าพี่น้องพี่
แม่ทองครับแม่ทอง
ตัวที่สองนี่เป็นแม่ท้องนะครับพี่น้องแดงๆเลยครับนี่
ครับ แม่ทองทองสติงเล่ครับ
นี่ครับผม อ่าท้องเจ้าสติงเล่ครับพี่น้องของกามปูฟาร์มครับพี่น้อง
อ่าสวย ครับ
อ่ามีเอกสารด้วยพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใบผสมเพิ่นนี่ครับเจ้าสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง อ่านี่ผสมยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกสี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อ่าได้จักเดือนหรอคุณพี่
ได้สี่เดือนกว่ากับห้าเดือนครับ
สี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนเนาะใบหลอดครบครับพี่น้องอ่านี่
ครับ
ตัวที่สองของคอกเพิ่นครับ ตัวนี้แดงๆเลยครับความสูงเท่าไหร่คุณพี่
ความสูงร้อยสี่สิบหกบวกครับ
อ่าความสูงร้อยสี่สิบหกบวกพี่น้องอ่านี่
ยืนลูกยืน บ่ อย่าอย่าอย่ามันจะตื่นเลยพี่
ตรวจท้องประกันท้องเนาะครับเนาะ
ประกันเรียบร้อยครับประกันเลยครับ
อ่านี่พี่น้อง
ประกันทุกอย่างครับทกถอนสีขอกสีโค้งครับ
โบดครบเครื่องเด้อตัวนี้เด้อ
ครับ
อ่านี่พี่น้องอ่าเพิ่นย่างให้เบิ่งเด้อ อ่านี่
ตื่นคนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวปล่อยปล่อย
มาบึ้งตื่นหลด
อย่าให้เพิ่นหลุดหลักพี่พี่ตอกไว้เดี๋ยวผมถ่ายเอาก็ได้เพราะว่าเพิ่นอยากตื่นผมในจักหน่อย
เออ
อ่านี่พี่น้องตัวที่สองของคอกเพิ่นครับผสมเจ้าสติงเลครับพี่น้องยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับพี่น้องอ่า ก็คือท้องได้สี่เดือนครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยครับใบหลอดครบ เพิ่นได้ลูกยักโตแล้วคุณพี่
ลูกโต๊ะหนึ่งครับสองในท้องครับ
อ่าลูกสองน้ำทองเด้อพี่น้องเด้อความสูงร้อยสี่สิบหกบวกครับพี่น้องเป็นงัวโบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งถ่ายเพิ่น
น้ำใจน้ำล่างงามครับ
อ่านี่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งแต่งัวนี่ตื่นผมแห้งครับ อ่านี่พี่น้องอ่านิ่งแล้วครับเบิ่งเพิ่นยืนแข้งขาดีครับน้ำไตน้ำลางงามตำหนิบ่มีเนาะคุณพี่เนาะ
บ่ครับบ่
อ่าบ่มีตำหนิตรวจท้องประกันท้องครับพี่น้อง งัวตัวนี้โบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนี่พี่น้องความสูงร้อยสี่สิบหกบวกครับ อ่านี่นี่เป็นตัวที่สองของคอกพี่ป๋องเพิ่นครับตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดคุณพี่
ตัวนี้ห้องไว้หกสิบเจ็ดครับ
อ่าพี่น้องหกหมื่นกับเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแนมหางัวแม่ทองทองใบหลอดสติงเล่ครับพี่น้องนี่หกหมื่นกับเจ็ดพันบาท
ครับ น้ำใจน้ำลางงามครับ
ทองแล้ว ทองเราสี่เดือนเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ่านี่
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าเบิ่งน้ำไตน้ำล่างเพิ่นพี่น้องอ่านี่ นี่นมก็งามพี่น้องสีเต่าปกติ กินหญ้าดีครับ
หนาคม
อ่าเดี๋ยวเบิ่งถ่ายเบิ่งเครื่องเพิ่นนะพี่น้อง อ่านี่พี่น้องงัวเริ่มนิ่งแล้วจักหน่อย นี่แข้งขาก็ดีครับหางก็งามครับพี่น้องหกหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้อง อ่านี่ได้งัวทองตัวนี้ หกหมื่นกับเจ็ดพันบาทพี่น้องความสูงร้อยสี่สิบหกบวกครับพี่น้องอ่าผู้ใดแนมหางัวทองเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาครับตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่ บ้านแขอา
สีก็ออกแดงเข้มๆแน่อยู่ครับ
บ้านพลทองตำบลแขมเด้อพี่น้องเด้ออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อ่านี่เป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นครับไปเบิ่งงัวทองอีกแม่หนึงครับพี่น้องนี่ ทองพอซีไว้บอกคุณพี่ตัวนี้ได้ข่าวว่าอ้าว
ตัวนี้ซีวายครับซีวาย ทองสาวครับทองสาว
งัวสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อ
ทองสาวครับทองสาวยืนยืนอย่าอย่าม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 า
นี่ครับพี่น้อง อ่าเบิ่งรอบๆกันเด้อครับ อ่าพี่น้องผู้ใดแนมหางัวแม่ทอง แม่สาวเด้อครับทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกพี่น้องนี่ นี่เอกสารครบครับพี่น้อง ผสมสิบสามตุลาคมหกสี่ครับพี่น้องนี่ ใบหลอดครบเด้อพี่น้องนี่หลอดครับผมเจ้าหมดเอกพี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ พอดังครับตอนนี้ครับพี่น้อง น้ำเชื่อ
หนังหนาหนังหนาหนังหนา
เริ่มหาบ่ได้แล้วครับพอพอนี่ครับพี่น้อง
หนังหนาขาใหญ่ครับ
นี่ครับพี่น้อง
น้ำไตน้ำล่างงาม
เบิ่งกกหางครับเครื่องดำครับหาง
นมสีบ่มีติงครับ
งาม งัวตัวนี้มีตำหนิบ่คุณพี่
ตำนี้บ่มีพ่อมองครับ
บ่มีเนาะบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
คุณพี่ยกข้อเพิ่นขึ้นแน่ได้บ่ให้พี่น้องได้เบิ่งเพิ่นเฉิดๆแน่
มาลูกมาเออเออมาลูกมา
อ่าเบิ่งเบิ่งเฉิดๆงามๆแน่
จะหน่อยก่อนจะหน่อยเออ ยืน นี่กูยืนงานตัวถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
อ่า นี่พี่น้องสูงเท่าไหร่คุณพี่
สูงร้อยสี่สิบสี่บวกครับ
อ่าความสูงร้อยสี่สิบสี่บวกเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่เบิ่งขอบหูดำครับเล็บเล็บงามเหมือนทุกอย่างครับพี่น้องนี่ อ่าเบิ่งน้ำไตน้ำล่างก็สวยครับพี่น้องตัวนี้บ่มีตำหนิ อ่าคุณพี่ประกันทอง
ปากกั้นทองครับตรวจเรียบร้อยครับตรวจเองเลยครับตรวจอยู่นี่แหละครับ
อ่าประกันทองเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ อ่าพี่น้อง
คุณหมอมาตรวจอยู่นี่ครับ
ตรวจเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อ คุณพี่ให้เพิ่นยางในจักหน่อยเพิ่นอยาก ให้เพิ่นเฉิดๆแน่จักหน่อย
เออมา
ให้พี่ให้น้องเบิ้งชัดๆเบิ้งตัวนี้
มามามา เชื่องบทครับเชื่องแห้งทีละ
นี่พี่น้อง
มา
ร้อยสี่สิบสี่บวกครับความสูง
มาลูกมามาพี่ลูกมาพี่เออย่างไงพี่น้องคนเบิ่งไงลูกเอองามๆเป็นเชิดลูก
นี่อ่าพี่น้อง
เออ
นี่อ่านี่พี่น้องจะเห็นเลยครับพี่น้องนี่ชัดๆเลยอ่านี่ยื่นทานี่งามเลยพี่น้อง นี่ครับผมทองซี
ใหญ่หนาครับหนาหนาแห้ง
ซีวายศูนย์เก้าหกเด้อพี่น้องเด้อทองแรกพร้อมครับพี่น้อง ก็คือ ตุลาพฤศจิกาธันวา หาเดือนบ่พี่
แมน
อ่า ท้องได้หาเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ อ่าตัวที่สามห้องไปหลายประเด็นคุณพี่
ตัวนี้ห่วงไว้หกสิบเก้าครับ
อ่าพี่น้องหกหมื่นกับเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านกับท่านเด้อพี่น้องท่านกับท่านเด้อครับ ว่ามันงามมันใหญ่มันหนาดีครับ
ท้องแรกพร้อมครับ นี่พี่น้อง เป็นงัวถ่ายใหญ่ถ่ายเก่งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ สูงร้อยสี่สิบสี่ครับพี่น้อง เป็นสาวท้องแรกครับหกหมื่นเก้าพันบาทครับ พอดังแห่งยุคครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ หน้าสวยพร้อมพี่น้องอ่ะเป็นสาวท้องแรกเด้อเพิ่นประกันท้องประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับพี่น้องหกหมื่นกับเก้าพันบาทครับพี่น้องเอาเข้าคอกเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับเป็นตัวที่สามของคอกเพิ่นครับพี่น้อง อ่าผ่านมาแล้วครับหนึ่งสาวอ่าหนึ่งแม่แม่ผสมแล้วครับสองแม่ท้องครับ มาเบิ่งตัวสุดท้ายครับพี่น้องนี่
นางเอกนางเอกครับนางเอก
นางเอก หัวโลนโลนนี่แหละพี่น้อง
บ่เคยพ่อเทือเดี๋ยวมาเคยละบาน
ใส่ใหญ่เลยพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ ตัวนี้ความสูงเท่าไหร่คุณพี่
ผมสูงร้อยห้าสิบบวกครับ
อ่า พี่น้องถ่ายร้อยห้าสิบบวกนะครับ นี่ เป็นตัวที่สี่ของคอกพี่ป๋องเพิ่นครับพี่น้อง ผสมยี่สิบเจ็ดมีนาครับพี่น้อง อ่า ยี่สิบเจ็ดมีนาก็ประมาณแปดแปดเก้ามือเนาะพี่เนาะ
แม่แยกลูก ครับครับครับ
อ่า นี่ผสมเจ้า เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อใบหลอดครบครับพี่น้อง นี่ ใบหลอดมีเอกสารครบพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งครับใหญ่ส้นใหญ่เหรอพี่น้องตัวนี้ เพิ่นมีลูกแล้วจักโตคุณพี่
มีลูกตัวหนึ่งเหรอครับ
ลูกแล้วตัวหนึ่งเนาะ อ่า นี่พี่น้อง เป็นงวดถือว่าเชื่องแห้งครับพี่น้อง ความสูงร้อยห้าสิบบวก ผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง อ่าเบิ้งท้าย นี่ถ่ายใหญ่ๆเลยพี่น้อง เบิ้งหลังเลยพี่น้องเด้อ เป็นแป้นครับพี่น้อง นี่ นี่กกหางเบิ้งผู้หางเพิ่นงามครับพี่น้องงัวตัวนี้ถือว่าเชื่องแห้งพี่น้อง จับบายได้เบิ่งเด้อพี่น้อง อ่า นี่ น้ำไตน้ำล่างก็งามครับพี่น้อง อ่าพี่ผู้พี่ให้เพิ่นย่างได้จักหน่อยเดี๋ยวบ่
เออมันเชื่อให้เดี๋ยวก่อน
อ่า
แป๊บนึง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งลำโตเพิ่น
มาลูกมา ไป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 
ลำโต
ย่างให้เบิ่งนะลูกย่างให้เบิ่งนะ
โครงสร้างครับพี่น้อง
ไปเร็วๆย่างให้เบิ่งนะเร็ว โอ้ตัวขี้ขลาดข้างนอก
<laughs> งัวตัวนี้ถือว่าเชื่องแห้งพี่น้อง
มาลูกมามาลูกมา
นี่ครับ
ไปไปนางงามนางงามมาลูกมา
นี่ ตัวที่สี่ของคอกเพิ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ยจะเป็นไผเนาะเสียไปเป็นบอแมวบอค่อยเนาะ
เบิ่งความใหญ่ความยาวพี่น้อง เบิ่งลำโตเพิ่น นี่เบิ่งท้ายครับพี่น้อง กับความสูงร้อยห้าสิบบวกครับ ผสม เค เอฟ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเด้อนี่ หัวโลน
งามโพด
เป็นงัวที่ว่าบดลึกบดจัดพร้อมพี่น้อง อ่าเบิ่งขอบหูเพิ่นเบิ่งหน้าครับพี่น้อง นี่ขอแข้งขอขาครับ ตัวนี้นี่ห้องไว้หลายปานใดคุณพี่ตัวที่สี่
ก็มีห้องไว้เจ็ดสิบสองครับ
อ่าเจ็ดหมื่นกับสองพันบาทพี่น้องอ่ะ ตัวที่สี่ของขอกเพิ่นนะครับตัวนี้คือประกันทุกอย่างยกเว้นท้องเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าพี่น้องนี่
กันผ่านก็โอเคแล้วไปใกล้ครับ
น้ำลางงามครับพี่น้องเบิ่งตะนอกครับพี่น้องสวยงามครับแม่นี่ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องผสมให้อาทิตย์หนึ่งแล้ว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้อง ผู้ใดมักเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการติดต่อเพิ่นไว้อ่านี่เบิ่งพี่น้องบู๊ ยืนสวยงามแห้งครับพี่น้องนี่เบิ่งทีละ น้ำไตน้ำลางงัวเชื่องครับเบิ่งเดี๋ยวแห่งคนเก่าแห่งยางหาครับพี่น้อง สวยงามครับตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆอีกเทื่อนึงเบิ่งหลังพี่น้องนี่เบิ่งมุมนี่ ว่าเป็นแป้นเอานี่มีทั้งหมดสี่โตครับพี่น้องให้พี่ให้น้องเดี๋ยวเบิ่งจุใจครับมื้อนี้อ่าคุณพี่รายละเอียดการติดต่อนะครับ
ครับ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
สองสองสี่
สองสองสี่
เจ็ดห้าหกสาม
เจ็ดห้าหกสามเนาะครับเนาะอ่าเบอร์พี่ป๋องด้วยครับเด้อ
ครับ ขอบคุณเอฟ ซี Naihoi-Sunjon ล่ะ เอฟ ซี ผมนะครับเด้อ
ครับผม
คลิปที่แล้วก็ให้การสนับสนุน อย่างดีครับ
ครับผม
แล้ว คลิปนี้ผมก็ขอความอนุเคราะห์คือเก่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับขอขอบคุณมากครับ
อ่าพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงได้เด้อครับเด้อบ้านโพนทองตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้มีสี่แม่ให้พี่น้องได้เลือกครับท้องแน่นอนแล้วสองตัวอีกสองแม่นี่คือผสมให้แล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับ อ่าผู้ใดมาเบิ่งงัวบ้านโพนทองตำบลแขมอยากเบิ่งหมอลำพี่น้องมือแรงมือสุดท้ายเด้องานบุญเดือนสามวัดสะกำแพงใหญ่ครับบอยศิริชัยครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อโปรโมทให้เพิ่นให้พี่น้องมาเที่ยวอยู่อุทุมพรบ้านเกิดผมนี่แหละครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้อันดับแรกขอบคุณพี่ป๋องครับที่ให้มาเล่นน้ำครับอ่าพี่น้องนี่
ครับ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 
ก็ถือว่ามาเยี่ยมอ้ายไส้คือเก่าครับพี่น้องอ่ะผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยด้วยครับพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ